บทสวดขอขมากรรมถอนคำสาปแช่งเปลี่ยนความติดขัดให้คล่องตัวกรรมที่ทำให้เกิดระหว่างผู้กระทำและผู้ถูกกระทำบางคนกรรมก็อาจจะมาในรูปแบบของการเจ็บป่วยทุกข์ใจฐานะยากจนคนรอบข้างสร้างแต่ความทุกข์ให้ทำอะไรติดขัดไปหมดหากไม่ขอขมากรรมก็จะยึดติด และเชื่อมโยงกันไปไม่จบไม่สิน้นในฐานะมนุษย์โลกคนหนึ่งที่ไม่มีทางรู้หรอกว่าเรานั้นมีกรรมใดติดตัวมากรรมใดที่ทำให้เราทุกข์แต่การขอขมานั้นจะเป็นตัวช่วยเพื่อไม่ให้เราผูกติดกับเจ้ากรรมในเวรหรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นไปทุกชาติปุ๊บพระท่านสอนว่า ต่อให้เราจำไม่ได้ก็ตามการขอขมากรรมเป็นการกระทำที่สมควรทำบทสวดขอขมากรรมอุกาสะอัจจะโยโนพันเตอัจจะขมายะถาพาเลยะถามูลเหยะถาอาะกุโสเลเยมะยังกะลัมหาเอวันพันเต อาจจะโยโนปะติคันหะถะอายติงสังวะเลยามะข้าแต่ผู้เจริญข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอขมากรรมที่ได้กระทำความผิดอกุศลเข้าสิงจิตให้กระทำผิดผู้ผิดคิดผิดด้วยกายวาจาใจ เจยลบหลู่พระพุทธพระธรรมพระอริยสง์สมมุติสงพระโพธิสัตว์ลบหลู่บิดามารดาผูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านลบหลู่เทพทรงองค์เทพและองค์คมทั้งหลายลบหลูพระธรณีแม่พระคงคาพระแม่โพศพระเพิงพระพายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในหมื่นโลกธาตุในแสนโกดจักรวาลในอนันตจักรวาลไม่ละลายบาปไม่เกรงกลัวต่อบาปสุปซิบนินทาใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นชอบเพ่งโทษแล้วโยนความผิดให้ผู้อื่นยุยงส่งเสริมให้แตกความสามัคคีวิบากกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยติดสินบนไว้ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเจ้าเหล่าเซียนพระองค์ใด,ดผู้ถีปีศาจอสุรกายยักษ์มารเหล่าใดเทพพรมทุกชั้นฟ้าเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าที่เจ้าทางผีสางนางไม้ท่านใดได้ไปแก้บนแล้วก็ดีหรือลืมไม่ได้แก้บนก็ดีเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีเป็นหนี้ผูกพันกันมาในอดีตชาติ เป็นร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติบัดนี้ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดในการกระทําทั้งปวงด้วยกายวาจาใจขอให้ท่านทุกรูปทุกนามทุกจิตทุกวิญญาณทุกพบทุกภูมิโปรดงดโทษอโหสิกรรมให้เป็นอภัยทานให้ขาดจากกันในชาตินี้ ข้าพเจ้าจะสำรวมระวังไม่ขอติดสินบนอีกต่อไปจะสาบขอพอรเพียงอย่างเดียวปดขอขมากรรมถอนคำสาบแช่งอิมังสัจวาจังมิฉาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุทธลามิทุติยมปิอิมังสัจ,จวาจังมิฉาทิฏฐิ อธิษฐานังปัจจุทธลามิตติยัมปิอิมังสัจวาจามิฉาทิติอธิษฐานังปัจจุพระลามิคำอธิษฐานใดค่คำสา์แช่งใดๆที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนถึงแก่ความวิบัติพัดภ้าคหรือถึงแก่ความตายข้าพระเจ้าขอถอนหน้าบัตรนี้ นณถอนโมถอนพุทธอนถาถอนยะถอนต้องคำสาบให้้วยมอนถอนด้วยนณโมพุทธายะยะถาพุทธโมนะณศูน,ะนโมศูนพุทธศูนถาศูนยยะศูนต้องคำสาบทั้งมูลศูนย์ด้วยนณโมพุทธายะยะถาพุทธโมนะ แผ่เมตตาให้ตัวเองอหังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขอหังมิทุกโขโหโมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไรทุกอหังอเวโรหโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวรอหังอปิยาปัโชโหโมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอหังอานิโคโหโมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีทุกสุขีอัตตานังป่าริหะลามิขอให้ข้าพเจ้าจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมในเวรและผู้อื่นสัเพสัตาสุขิตาโหนตุ นิทุกขาอเวลาอัพยาปชาอเนคาสุถีอัตานังป่าริหารันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงถึงความสุขปราศจากความทุกข์ไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีความคับแค้นใจจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงเถิดแผ่เมตตาแบบทั่วไป และให้สัพ,ส,พสัตสเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียดซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุดเถอดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตานังป่าริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้ผลจากทุกไปอันตรายทั้งสิ้นเถอดคาถาแผ่เมตตาหมวิหารสี่บทเมตตาสัพเทสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น อเวลาโหนตุจงเป็นผู้ไม่มีเวรแก่กันและกันเถอะอพยาปชาโหนตุจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอานีคาโหนตุจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์กายทุกใจเถิดสุขีอัจานังปาริหารันตุจงเป็นผู้มีสุขพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทกาลนาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุก์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้นสัพพทุกขาปะมุจจันตุจงพ้นจากทุกเถิดบวตมุติตาสัพเทสัตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุก์ขเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้นมาลัทธะสัมปัติโตวิมุจจันตุจงอย่าไปปาสจากสมบัติอันตน ได้แล้วเถิดบทอุเบกขาสัเพสัตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายทั้งสิ้นกรรม,มะสะกาเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนกรรมทาญาถาเป็นผู้รับผลกรรมกรรมโยนิเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดกรรม,ม,มพันธุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมะปฏติสะละนาเป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกะลิสสันติกระทกำกรรมอันใดไว้กะลยานังวาปาปกังวาดีหรือชั่วตัสสะทายาทาพระวิสันติจับเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น คาถาแผ่ส่วนกุศุอิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุจิต,ตาโหตุมาตาปิตโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของพระพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอีกท้งเนยานังโหตุสุจิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญ,ญา,ตา,า,า,าติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเนคุรุปัจชยาจะริยานังโหนตุสุกิตาโหนตุคุรุปัจชยาจะิยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของพระพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพเวรินังโหตุสุก,กิตาโหตุสัพเทเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิดบทกรวดน้ำให้เจ้ากำรไรเวีนเมื่อเสร็จพิธีทำบุญและพระสงฆ์กล่าวรับแล้ว ให้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราโดยว่าดังนี้ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่พบใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพระเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถินนอกจากนี้ประโยชน์สิบข้อของการแผ่เมตตาทำให้หลับเป็นสุขตื่นก็เป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายเป็นที่รักของผีเปรตอสุรกายวิญญาณต่างๆเทวดาทั้งหลายคุ้มครองแคล้วคลาดจากพยันตราย จิตเป็นสมาธิได้ง่ายสีหน้าของใสเมื่อจะตายใจก็สงบสู่สุขติกภูมิ